สวัสดีนักทำอาหารมือใหม่ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเล่นการทำบะหมี่สำเร็จรูปกันนะเข้าใจไหม เออ ก็ได้ครับ สอนหน่อยดิที่ห้องครัวนายต้องทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้านะแล้วก็มีจิมมี่คอยสอนนายด้วย คือออเดอร์ที่แกต้องทำให้เสิร์ฟให้ลูกค้านะเข้าใจไหมแล้วก็มีส่วนผสมด้วยว่าเขานั้นต้องการใส่อะไรและไม่ใส่อะไรบ้าง
โอ้ครับเข้าใจครับ
และนี่ก็คือหม้อต้มร้อนๆบะหมี่สำเร็จรูปไปต้มแล้วก็ให้ลูกค้าไง เอ้าจิมเมอร์เป็นคนจริงนี่หว่า <laughs> หรือว่าดูบอทอันนี้ก็คือจานใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและสามารถกดเพื่อเอาจานได้เลย
ครับ
โอเคฉันสอนนายทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหมดแล้วบอกว่านายเข้าใจนะเข้าใจไหม
ครับ
โอ้ยไม่ต้องแล้วครับ
สวัสดีเพื่อนเป็นไงมั่งอ่ะเออ เออตอนแรกเขาเป็นบอทเนี่ยที่จริงนายคนจริงเหรอ
ใช่ฉันเป็นคนจริงไงแล้วให้ฉันสอนแม่ว่าทำยังไงไอ้มือใหม่ โอ้ยไม่เป็นไรครับผมน่ะเก่งมากเลยการทำมาม่าเนี่ยเขาว่าที่บ้านฉันกินทุกวันเลยเฮ้ย ฉันสอนให้นะเข้าใจไหมอ่ะดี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 ดูเห็นไหมเราสามารถแช่ออนเซ็นได้เนี่ยในหม้อต้มมาม่าของแกน่ะ นี่เห็นไหมใส่เข้าไป
อ๋อ ครับคุณเชฟ เออแล้วคุณเชฟทำมากี่เดือนแล้วครับ
โอ้ฉันทำมา5 ปีแล้ว ไม่อยากจะโม้อะไรบ้างหรอกนะว่าฉันทำมา5 ปีแล้วฉันจะเก่งมาม่าเลยอ่ะ ไหนดูซิออเดอร์แรกใส่น้ำมันเกลือ soy sauce ketchup กาลีน sugar milk โอเคนะ โอเคมาม่าผมต้มได้ยังเนี่ย น่าจะได้แล้วเลยนะ ใช่ป่ะ ได้ยังเนี่ย ยังไม่ได้เหรอใส่เข้าไปเฮ้ยคุณเจฟครับทำไงครับผมเราจะรู้ได้ไงมาม่ามันสุกตอนไหนอ่ะ โอ้ยไอ้โง่เอ้ยแค่ดูดิว่ามาม่ามันแยกออกจากตัวกันยังอ่ะถ้ามันจะไม่แยกออกจากตัวกันแสดงว่ายังไม่สุก
โอ้ครับครับ
เชฟครับ เชฟเอาเชฟครับมาม่าโอ้มาม่าใหม่ มาม่าใหม่แล้ว มาคุณเชฟครับมาม่าใหม่ครับไอ้โง่เอ้ยแกทำมาม่าใหม่เหรอเนี่ยอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยก็ได้มือใหม่เนาะ ครับอันนี้คือ แซมแยงนะแซมแยง ส้มยังวะ <laughs> Ghost pepper เลยโอ้โห คนนี้สั่งของหนักนะเนี่ย ghost pepper สปาเกตตี น้ำมันนะน้ำมัน เอาโอ้นี่ไงน้ำมันเอ้ยคุณเชฟครับผมขอโทษครับคุณเชฟเฮ้ยไอเด็กใหม่นี่เอ้ยให้อภัยก็ได้ เกลืออยู่ไหน อันนี้อะไรไม่ใช่อ๋อนี่ไงเกลือ เอาเกลือมา ได้เกลือแล้วเอาใส่เข้าไป จะได้ก็ใส่ซอยซอส ใส่มะเขือเทศด้วยใส่มะเขือเทศด้วยไป ซอยซอส ซอยซอส ซีอิ๊วอยู่ไหนครับซีอิ๊วหวาน ต้องการทำความสะอาดไหม
ทำความสะอาดครับคุณเชฟผมขี้เกียจทำมันเนี่ย
เอาแล้วคุณเชฟอ้าวคุณเชฟครับเชฟเอาเชฟหายเฮ้ยเชฟ ครับเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ามีคนเข้าเพิ่มด้วย
เอ้ยคุณเชฟครับมีมือไก่เข้ามาแล้วครับคุณเชฟ
โอ้มือใหม่แล้วเหรอ อุ้ยแค่หนึ่ง
เครียดพอเลย
โอ้นี่มันซองซอสในร้านพิซซ่าฉันกินเมื่อวานเลยนี่หว่า ผู้เชฟ มาม่าผมไปไหนอะ
โอ้ยไอ้โง่เอ้ยแกบอกว่าทำความสะอาดไม่ใช่เหรอ
มาม่าของแกก็ต้องหายสิ
โอ้ยมีถังขยะด้วยไหนยุงมาดิ
ผมโหลนานแล้วนะเมื่อไหร่จะได้ทีเนี่ยสปาเกตตี้เนี่ย ใช่กูไปเปิดจะไม่ได้นะ จะรอมันช้าแล้วเนี่ย คุณลูกค้าครับใจเย็นก่อนครับเดี๋ยวผมจะทำมาม่าให้คุณกินนะครับคุณ มาม่าบะ มา ม่าที่ยังต้มไม่สุกไปก่อนกันนะ กินรองท้องกันนะคุณลูกค้า
นี่ต้มแล้ว
ไป แซมแยงผมเอาแซมแยงก่อนละกันโอ้ยแซมแยงมันใส่วัตถุดิบเยอะขี้เกียจทำนะเอากบไปเปิดดีกว่า เอาลูกค้าได้มันไอ้นี่ดีกว่า นี่ MSG หา MSG ดิ อยู่ไหนเนาะนี่ไง MSG เอามา นี่ ไป MSG นี่นะครับเอากินไป โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะแต่ มาม่ารสชาติมันไม่สุกเลยไม่กินแล้วมันแข็งป๊อก อย่างน้อยก็ได้3 บาทด้วย ใส่เข้าไป3 บาทเย้ โอ้ยเฮียจริงๆเลย เมื่อกี้เราเห็นเงินอยู่นะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้เห็น5 บาทไม่ใช่เหรอ มันขโมยไปแล้วอ่ะ คุณเชฟครับเวลาคุณต้มเนี่ยแล้วคุณไม่เปลี่ยนน้ำใหม่เหรอครับ
โอ้ยไม่ต้องหรอก เชื้อโรคมันโดนความร้อนมันเผามันหมดแล้วไม่เป็นไรหรอกนะ
โอเคครับ แล้วน้ำจะไม่ขุ่นเหรอครับถ้าใช้หม้อเดียวกันน่ะ
โอ้ยไม่หรอกนะเครื่องที่แกเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องต้มน้ำธรรมดานะเว้ยสามารถเปลี่ยนน้ำอัตโนมัติได้ เข้าใจไหม
ครับคุณเชฟแล้วอย่างหนึ่งคุณเชฟไปไหนแล้วเนี่ย โอ้คุณเชฟออกเกมแล้วครับ เชฟออกเกมไปแล้ว ทำคาโบนาร่าดีกว่าไม่เป็นไร อยู่คนเดียวก็ทำได้เหมือนกันเหรอเว้ย มามันหมดไปแล้วทำไงดีอะ ตู้เย็นเปิดดิ โอ้นี่ไงมาม่าเต็มเลยเอามาดิ ต้มเลย โอเคก่อนระเบิดต้มแล้วทำคาโบนาร่าก่อนดีกว่าใส่เกลือมะเขือเทศ คาโบนาร่าใส่มะเขือเทศด้วยเหรอคาโบนาร่าใส่มะเขือเทศ ใช่เหรออาจจะใช่มั้งนะ อาจจะใช่มั้งนะ ก็ไม่รู้เรื่องเลยสิ ใส่เกลือเข้าไปดิ ต้องรอให้สุกเหรอ ช่างมันเถอะ แต่มาม่าเป็นไงบ้างเฮ้ยแล้วก็ไปใส่เนยเข้าไปเนี่ย อุ้ยให้มาม่ามันสุกขึ้นหรือไงเฮ้ย S M G เอ้ย S M S G มะเขือเทศนะมะเขือเทศ มา มะเขือเทศเฮ้ย เอามา โอ้มาเฮ้ยเดี๋ยวดรอปดิ เอามานี่ใส่เข้าไป ว้าวหน้าตาเหมือนผัดไทยเลย MSG น้ำตาลนะแล้ว M ไหน M150 อยู่ไหน M150 M150 เฮ้ย M150 ไปไหนอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยเดี๋ยว M150 อยู่ไหน เอ้ยไม่เดี๋ยวค่อยหาขอใส่น้ำตาลก่อนเอาน้ำตาลมา MSG อยู่ไหน เอ้ยส่วนผสมลับเราหายไปไหนแล้วเนี่ยอยู่นอกร้านเหรออ๋อไม่ใช่ มันอยู่ไหนอะเนี่ยมันอยู่ไหน น้ำตาลเนยนมน้ำตาลไอ้นมเอานมก่อนแล้วกันนะ เอาเนยเอาเนย เนย เอาเนยมา เนยบ้า ได้แหละแต่ก็ใส่นมไป จากนั้นก็เหลือสูตรลับอ่ะ จากนั้นก็เหลือส่วนผสมลับ แล้วมันอยู่ไหน ส่วนผสมลับ ส่วนผสมลับไปไหน โอ้ บรรยากาศนอกร้านนี่มันสดชื่นจริงๆเลย โอ้โหไอ้โง่ <laughs> อ่ะนี่ไงส่วนผสมลับอยู่ดี โอเคผมได้แล้วครับส่วนผสมลับโอเคคาโบรานาเสร็จเรียบร้อย โอเคไปเสิร์ฟคนดีกว่านะครับทุกคนดูซิว่า รสชาติจะดีไหม คนไหนปะอ๋อนี่คนนี้คาโบราน่าอ่ะกินเลยค่ะคุณหัวล้าน โอ้โห5 ดาว5 เต็ม 100เลยครับไปแล้ว โอ้ยนานเกินไม่กินแล้วโอ้ยงอน <laughs> เดี๋ยวเราก็ได้8 บาท โอ้โหโอ้ เอ้ยนี่อะไรอะขี้นกเหรอ <laughs> นี่ร้าน ลิสโตดูโด นูโด โอ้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 เกือบไปแล้วโอ้